วันนี้ ทุกกลุ่มเรื่องของ Digital Wallet นะครับเดี๋ยวอธิบายให้ฟังสั้นๆนะแต่ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่หลายคนนะครับวันนี้ เงินโอนเข้าบัญชีเนาะเงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับใช้จ่ายอย่างระมัดระวังนะครับอย่าเอาไปซื้อหวยหรือว่าดื่มเหล้าหรือว่าเอาไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะทีนี้วันนี้3ล้านคนได้ เงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจไปแต่ก็มีคุณพ่อคุณแม่หลายคนนะครับที่ ได้รายชื่อคือยินดีว่าได้แต่เงินไม่เข้าบัญชีเพราะอะไรกรมบัญชีกลางรายงานว่ายังมีการโอนเงินไม่สำเร็จ ของคุณพ่อคุณแม่หลายคนนะครับปัญหาหลักๆมาจากเรื่องของอะไร 1. คุณพ่อคุณแม่หลายคนเข้าใจผิดครับคิดว่าเงินก้อนนี้เนี่ยมันคือเงินที่จะได้เหมือนเงินผู้สูงอายุไม่ใช่นะครับเงินก้อนนี้มันคนละโครงการกันมันเป็นเงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจมิฉะนั้นแล้วเนี่ยบัญชีที่จะโอนไปให้กับคุณพ่อคุณแม่คือบัญชีที่คุณพ่อคุณแม่ผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ถ้าคุณพ่อคุณแม่หลายคนยังเข้าใจผิดยังไม่ได้เปิดบัญชีนะคุณพ่อคุณแม่ไปเปิดบัญชีแล้วก็รีบไปผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชน1คน1บัญชี1พร้อมเพย์นะครับคุณแม่ แล้วก็ รอรอบเก็บตกซึ่งเขาจะโอนให้ทุกวันที่28ของเดือนนะครับ28กุมภาพันธ์28มีนาและ28เมษา ส่วนหลายคนคุณพ่อคุณแม่บอกว่าอ้าว ก็ผูกพร้อมเพย์แล้วกับบัญชีธนาคารแล้วทำไมเงินมันโอนไม่ได้ คำตอบก็คือบัญชีที่คุณพ่อคุณแม่ผูกนะครับบัญชีธนาคารเนาะ อาจจะเป็นบัญชีที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเปิดเอาไว้นานแล้ว แล้วมันไม่มีการถอนเข้าถอนออกเลยเป็นระยะเวลาของแต่ละธนาคารแตกต่างกันนะครับคือมันไม่มีการเดินของเงินในบัญชีของคุณพ่อคุณแม่นานเกินไปมิฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยโอนเงินมาในบัญชีของคุณพ่อคุณแม่หรือว่าการผูกพร้อมเพย์ไม่สำเร็จนะครับมิฉะนั้น คุณพ่อคุณแม่ไปติดต่อธนาคารนะครับไปดูซิว่าเอ๊ะของเราเนี่ยบัญชีมันถูกปิดไปหรือยังหรืออะไรยังไงมันจะได้โอนพร้อมเพย์ได้นะติดต่อธนาคารที่คุณพ่อคุณแม่ผูกพร้อมเพย์แล้วก็เช่นเคยครับเขาก็จะโอนให้เป็นรอบตกหล่นนะทุกวันที่28กุมภาพันธ์มีนาและก็เมษาครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มที่น่าสงสารมากก็คือกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนอาจจะไม่รู้ข่าวสารไม่มีใครบอกหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่ลงทะเบียนแอปทางรัฐไม่ทันกลุ่มนี้เนี่ยวันนี้ถ้าฟังนะฟังคุณจุลพันธ์เนี่ยคุณจุลพันธ์บอกว่าไม่เกิน2เดือนนับจากนี้ตอนนี้ก็คือมกราใช่ไหมกุมภา ประมาณสักผมสรุปเองนะมีนาหรือว่าเมษาเนี่ยจะเปิดให้กลุ่มคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนได้ลงทะเบียนวันเวลาสถานที่ยังไม่ได้กำหนดแต่ ตอนนี้คือก็มีแนวคิดว่าต้องเป็นคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนจริงๆอ้าวคำถามคือแล้วคุณพ่อคุณแม่หลายคนมีโทรศัพท์แบบเป็นปุ่มกด แบบนี้ก็คือยังไงจะคัดเลือกยังไงจะตรวจสอบยังไงระหว่างคุณพ่อคุณแม่หลายคนที่มีสมาร์ทโฟนกับโทรศัพท์แบบปุ่มกดหรือบางคนที่ตกหล่นแต่มีโทรศัพท์แต่เป็นแบบสมาร์ทโฟนแต่ไม่ได้ลงแอปทางรัฐเนี่ยกลุ่มนี้จะถูกตัดสิทธิ์ไปด้วยหรือเปล่าอันนี้คือเป็นแค่แนวคิดนะยังไม่ได้ตกผลึกนะ อ่ะแต่ก็ยืนยันว่ากลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยประมาณสัก มีนาหรือเมษาเนี่ยจะมีโอกาสได้ลงทะเบียนรอติดตามข่าวสารต่อไป และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ ปิดรับสมัครไปปิดลงทะเบียนไปตั้งแต่15กันยายน67คนที่อายุ16ถึง59ปี กลุ่มนี้เนี่ยแนวโน้มนะก็จะได้เป็นเงินดิจิตอลแล้วก็น่าจะมีการโอนเนี่ยวันนี้ถ้าฟังจากรัฐบาลนะก็คือน่าจะประมาณสักช่วงนะเมษาพฤษภามิถุนา ก็อาจจะได้ใช้เงินแหละ อันนี้คือสรุปคร่าวๆ3กลุ่มนะครับเอามีปัญหาอะไรก็เขียนไว้แล้วกันนะ